สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อเรื่องการเอาตึกหรือ property เก่าๆนะคะ ไปรีโนเวทใหม่นะคะ เดี๋ยวเมย์จะแชร์เว็บเดิมเลยค่ะ เว็บของเมย์เองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น insure-click เนาะ insure-click.com วันนี้เรามาในหัวข้อว่าอ่าเราเจ็ดไอเดียรีโนเวทตึกเก่าเป็นตึกใหม่นะคะ ก็คือในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นเห็นตึกรกร้างเต็มไปหมดเลยเนาะก็มีคนที่มีไอเดียที่เอาเอาบ้านหรือเอาคอนโดหรือเอา อะไรเก่าๆอ่ะอาคารเก่าอ่ะมารีโนเวทแล้วก็ขายใหม่ ซึ่งก็จริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าจริงๆเขาทำกันมานานแล้ว อย่างแถวอย่างในโครงการบ้านมีเขาก็แบบเหมือนประกาศลงกลุ่มเลยว่าแบบรับซื้อบ้านเพื่อเอาไปรีโนเวทนะคะ แต่เขาก็เน้นย้ำเลยว่ามันจะต้องเป็นราคาที่ต่ำกว่า ตลาดนิดหน่อย เพราะว่าเขาต้องไปลงทุนรีโนเวทก็ถือว่าเขาเป็นการประกันความเสี่ยงนะคะ อ่ะไอเดียที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นไอเดียรีโนเวทตึกแถวจาก ทรงกล่องนมนะคะ ให้เป็นบ้านโมเดิร์นมี เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น ทรงกล่องนมเนาะเป็นทรง อ่าค่ะ แล้วก็รีโนเวทใหม่ ก็คือเราสามารถที่จะ อ่าทำบ้านแบบเนี้ยให้มันเป็นสวยแบบนี้ได้ อันนี้ก็เป็นทรงทรงหนึ่งที่ ที่เขาเอาไปทำแบบรีโนเวทนะคะ อืม ซึ่ง มันก็ทำให้ดูแบบโมเดิร์นแล้วก็ทันกับยุคสมัยก็ดูสวยขึ้นนะคะ แบบที่สองก็คือจะเป็นไอเดียการรีโนเวทห้องแถวเก่าเก็บเป็นตึกใหม่เข้าสมัย อ่ะโอ้โหอันนี้ก็แบบ เก่ามากอันเนี้ยเก่ามากแล้วก็เอามารีโนเวทแล้วก็ทำแบบมาเป็นแบบตึกใหม่ซะสวยเลย อันนี้เยี่ยมมากๆ ถ้าเพื่อนๆมีตึกเก่าที่แบบอย่างเงี้ยแบบเนี้ยหลายๆปีก็จริงๆการไอเดียการรีโนเวทให้เป็นแบบเนี้ยไม่ว่าอาจจะช่วยขายให้ได้ดีขึ้นเยอะเลยแหละ อืม ใช่ อันนี้ก็ดีมากเลย อันนี้คือแล้วว่าเป็นห้องแถวเก่าอะค่ะ ห้องแถวเก่าๆเลยอะ ต่อไปไอเดียที่สามก็จะเป็นการเอาตึกอ่า นี้ยิ่งหนักเลยค่ะตึกเก่า มารีโนเวทให้แบบโดยใช้งบประมาณที่จำกัด ทีนี้เทคนิคการ ทำให้ จากให้งบมันจำกัดเนี่ย จริงๆก็ต้องมีการวางแผนล่วงหน้าว่า เอ๊ะเราจะทำยังไง สีอะไรยังไงวัตถุดิบ เอ้ยขอโทษค่ะ วัสดุคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องมีการวางแผนในเรื่องของการออกแบบต่างๆ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวกช่างรับเหมานะคะ บางคนเนี่ยที่เขามี บางคนก็ทำเป็นสต็อกเนาะเก็บเป็นสต็อก แล้วก็สุดท้ายเขาก็เอามารีโนเวทพร้อมกันทีเนี้ยช่างก็จะสามารถแชร์กันได้ก็คือ cost ก็แบบจะประมาณนึงแต่โอเคช่างเขาก็จะทำจบเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์แหละแต่ว่าถ้ามันมีอะไรที่ต่อเนื่องเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้แบบ negotiate อะไรได้ได้มากขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นไอเดียการ การจับตึกเก่าแต่งใหม่กลายเป็นโฮสเทลสุดฮิป พูดเลยว่าอ่าถ้าในโซนในตัวเมืองหรือในเมืองหน่อยเนี่ยแล้วก็เดินทางสะดวกใกล้รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยแล้วมีตึกเก่าๆแบบเนี้ยแล้วก็ ใกล้แหล่ง transport ที่แบบสะดวกอะค่ะ ก็มีคนไม่น้อยเลยที่เอาไปแล้วก็รีโนเวทเป็นโฮสเทลอย่างเงี้ยเนี่ยก็ได้ตั้งเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้น เนาะได้สี่ชั้นแล้วก็การคมนาคมการขนส่งอะไรเนี่ยหมายถึงแบบก็ต้องดูเลือกให้ดีๆแล้วก็ต้องออกแบบก็ต้องคำนึงถึง แต่ละห้อง facility อะไรต่างๆให้ครบถ้วนด้วยนะคะอันนี้อยู่ที่ทำเลแล้วแหละก็ต้องดูดีๆอืมส่วนข้อที่ห้าก็คือการเปลี่ยนอารมณ์ตึกเก่าผนังปิดทึบให้มีจุดชมวิวในทุกชั้น อืมอันนี้ก็คือเขาเหมือนเขาเป็นตรงแบบตึกเก่าเลยแล้วก็แบบเหมือน ทึบๆตันๆแต่ว่าสุดท้ายเขาก็สามารถรีโนเวทให้แบบ มันกลายเป็นที่โป่งแบบบ้านโป่งขึ้นมาได้แล้วก็ดูสวยงามมากด้วย นะคะสุดท้ายสุดท้ายหรือยังยังข้อหก ข้อหกก็คือเอาบ้านเก่าเนี่ยมา มารีโนเวทโดยการรื้อวัสดุบ้านเก่ามาทำ ดี ไอ วาย ใหม่ คือก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งก็คือมีบ้านแล้วก็มารีโนเวทใหม่อันนี้คือรีโนเวทแบบได้อย่างสวยงามมาก จริงๆก็อยู่ที่เจ้าของนี่แหละว่า ก็คือสมมติว่ามีบ้านเดี่ยวหรือมีที่ดิน หรือซื้อที่ดินมาแล้วมีบ้านติดมาด้วยอย่างเงี้ยก็เอามารีโนเวท นะคะ ให้น่าสนใจแล้วก็ เพิ่มจุดเด่น อาจจะมี ถ้าบ้านก็อาจจะมีที่จอดรถสวยๆหรือสวนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ก็คือทำให้มันดูล้ำสมัยไปนะคะก็คือจะมีประโยชน์อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆแหละค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือจะเอา บ้านเก่าทำให้ดูคลาสสิก ก็คือเนี่ยคือเป็นบ้านบ้านเก่ามากเนาะทีนี้เขาก็มาจัดใหม่ให้มันดูแบบ เออคลาสสิกต้นไม้อะไรให้สวยๆแล้วก็สีสันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่น่าสนใจคือแบบ จริงๆก็ในพันทิปเนี่ยคือมีก็มีก็มาจากพันทิปนี่แหละค่ะก็คือเป็นไอเดียหนึ่งที่แบบ จริงๆก็เข้าไปหาชมกันได้เนาะอันนี้ก็คือเป็นไอเดียที่เอามาแชร์กันคร่าวๆในวันนี้นะคะ คือใครมีบ้านเก่าตึกเก่าแล้วอยากจะขายเนี่ยก็ก็รีโนเวทอย่างของของตัวเองก็คือมีมีบ้านที่บางใหญ่เหมือนกันแล้วก็เก่าและก็สิบกว่าปีแล้วก็มาทำทาสีอะไรใหม่รั้วปุ๊บก็จริงๆก็หมดไปส่วนหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายก็ขายออกขายได้เนี่ยก็ได้เงินเข้ามาแล้วก็ได้กำไรมานิดหน่อยนะคะก็ถือว่าเป็นการออมแล้วก็ลงก็ก็เพื่อที่จะได้ก็มีเงิน เป็นส่วนต่างออกมาก็กำไรอย่างนี้นะคะ อ่าทีนี้ โอเคเว็บนี้ก็จะมีซับที่ทางทางเมย์ลงให้กับอ่าเจ้าของเนาะก็คือเขาก็ยังแบบให้เราโพสต์ขายอยู่เป็นพวกอาคารพาณิชย์เป็นบ้านอย่างนี้นะคะ อื โอเค ก็ จริงๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าใคร สนใจอยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บนี้ค่ะ เว็บ insure click dot com เนี่ย โอ้ยมีรายละเอียดอะไรมากมายเลยนะคะ แล้วก็ฝากเพจของเมย์ไว้ด้วย ฝากช่องเมย์ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนก่อนอื่นเลยคือตอนนี้กำลังขาย ขายที่ดิน ยี่สิบ ไร่ ยี่สิบสอง ไร่ติดน้ำ ติดแม่น้ำอยู่ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึง ก็คือถ้าใครสนใจที่จะเป็นสวนยางนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบ ไร่ แล้วก็แต่ว่ามันจะมีโซนที่ที่อยู่ติดกับน้ำเลย สวยมากเนี่ยค่ะ เราขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น เองนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ไร่นะคะ เป็นโฉนด อยู่ อยู่สวนผึ้งนะคะ วิวสวยมาก อยู่สวนผึ้งราชบุรีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ inbox ติดต่อมาได้เลย หรือว่าคอมเมนต์นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว ว่างๆก็จะมาแชร์อะไรดีๆกันใหม่นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ